ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากเรา อธิบายเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรกรรมนะครับโดยใช้ Google Earth Google Map นะครับ ในพื้นที่ อำเภอไทรงามนะครับ ทีนี้เราก็ได้รู้คร่าวๆแล้วนะครับว่าที่ไทรงามพื้นที่เกษตรกรรมนะครับเราอยู่ตรงไหน ของจังหวัดกำแพงและอยู่ตรงไหนของประเทศ แล้วทีนี้เราก็รู้ว่ามันมีการเผาอยู่ของพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ทีนี้เราก็เลยผสมภาพสี ตรงนี้เพื่อที่จะ มาดูการเปรียบเทียบนะครับค่า band composite เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมเป็นใช้ band ในภาพนี้นะครับใช้ band เป็น RGB ก็คือ 12 11 แล้วก็ band 8A เราได้ภาพสีตรงนี้มา แล้วจากนั้นก็ผมก็ผสมนะครับภาพแรกเนี่ยของในเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับ คลิกขวาใช่ไหมครับเราก็เวลาเราเปิดตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยผมเอาเป็น false color นะครับ เอา band 8 ซึ่งเป็น near infrared นะครับ near infrared เนี่ย ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังจำได้นะครับว่า Sentinel 2 นะครับ จะมี band ทั้งหมดนะครับ13 band เพราะว่า band 8 มี 2 นะครับ โดยที่ เราบอกว่าถ้าอันแรกใช่ไหมครับการ composite การผสมสี ของแต่ละ band เนี่ยอันแรกเราเอา 12 12 คือ short wave short wave ตรงเนี้ย นะครับเราเอาไปใส่ band red ใช่ไหมครับ band red แล้วก็ 11 short wave อันแรกเนี่ยเราใส่ band green แล้วจากนั้น เราเอาอะไร เราเอา band 8นะครับ Narrow NIR เนี่ย นะครับไปใส่ band blue นะครับ band blue นั้นแสดงว่าถ้าพืชพันธุ์เนี่ย ถ้าพืชพันธุ์มันจะต้องเป็น band blue มันจะต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับจะต้องเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับต้องเป็นสีน้ำเงิน พืชพันธุ์จะต้องเป็นสีน้ำเงินใน ตรงนี้นะครับพืชพันธุ์จะต้องเป็นสีน้ำเงิน ส่วนอันเนี้ยเราเป็น false color โดยเอา infrared band 8ไปใส่ใน red นะครับซึ่งสีแดงเนี่ยก็คือพืชพันธุ์ พืชพันธุ์เนี่ยจะมีทั้งป่าไม้แล้วก็มีทั้งเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นสีผสมจริงนะครับ ซึ่งสีเขียวเนี่ยคือเขียวเข้มอย่างเงี้ยนะครับคือ ป่าไม้ถ้าสีเขียวอ่อนๆตรงเนี้ยแล้วก็ไล่เฉดไปพวกเนี้ยเกษตรกรรม อันเนี้ย ทีนี้เราลองมาทำให้มันเป็น ภาพอย่างนี้นะครับ navigation ตรงนี้ อย่างนี้จะแสดงเมาส์นะครับ โอเคเราลองดูนะฮะว่า โอเค ถ้าเราเอาตรงนี้ไว้ตรงกลาง เราพบอะไร ตรงนี้เราเห็นชัดนะครับว่าเป็นเส้นนะฮะเส้นแม่น้ำปิงตรงนี้ โอเคอันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติรามคำแหงเขาหลวงนะครับตรงนี้เป็นบริเวณที่ มีน้ำท่วมอยู่ น้ำท่วม <coughs> สีน้ำเงินสีฟ้าตรงนี้เป็นพืชพันธุ์นะครับพืชพันธุ์ โดยที่ สีเหลืองตรงนี้ แสดงถึงพื้นที่ เปิดโล่งนะครับพื้นที่เปิดโล่งที่เปิดโล่ง แล้วก็ ถ้าซูมเข้าไป แบบนี้นี่คือเมืองตาก โทษครับเมืองกำแพงเพชรนะครับแม่น้ำปิง เมืองกำแพงเพชรตรงนี้ เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะ short wave นะครับ short wave ก็จะแสดงตรงนี้เป็นสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับสีเหลืองสีน้ำตาล โดยที่มันก็จะมีบริเวณที่เป็น เนี่ยนะฮะ เขียวเข้ม เขียวเข้มเขียวขี้ม้าแล้วก็สีดำเข้มอย่างเงี้ย ดำเข้ม สีดำเข้มเนี่ย เห็นไหมฮะมันเป็นอันเนี้ยเป็นน้ำสีดำเข้มครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็สีดำเข้มก็ อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่าครับแปลตรงนี้ว่ามันก็คือบริเวณที่มีการดูดกลืน เยอะๆนั่นก็คือเป็นน้ำนั่นเอง นะครับ น้ำส่วน ลำคลองนะครับคลอง มันจะมีคลองอยู่ ตรงนี้คลองพิไก่คลองพิไก่นะครับตรงนี้อันเนี้ย คลองตรงเนี้ยที่มาตรงเนี้ยลำน้ำสาขาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น สีดำนะครับสีดำ ตรงนี้ สีฟ้าอ่อนๆอันนี้สีเขียว สีดำ แต่ถ้าเราดู ตรงนี้ก็เป็นคลองอีกเหมือนกัน แต่คลองตรงนี้มันจะมีสี ไม่ใช่สีดำละมันจะเป็นสี เหลืองสีน้ำตาลอย่างเงี้ย สีเขียวขี้ม้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยแสดงว่ามันน่าจะมีตะกอนอยู่นะครับเนื่องจาก short wave อินฟราเรดเนี่ย มีค่าการสะท้อนได้ดีนะครับของในช่วงของที่เป็นดินนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่า signature ตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ โอเค ปิดไปปฏิทินเดือนเพาะปลูกไทรงาม ปิดไป ครับตรงเนี้ยเราเห็นว่า short wave เนี่ยถ้ามันเป็นดินเนี่ย short wave มันสะท้อนได้สูงนะครับ ตรงเนี้ยเป็น short wave นะครับ มันได้สูง ฉะนั้นเมื่อเราเอา short wave 2ตัวใส่เข้าไป short wave 2ตัวก็คือ band 12ใส่เข้าไปใน red แล้วก็11ใส่เข้าไปใน green ใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปใน green ค่าสูง2ตัวเนี่ยนะครับมันจะ composite กัน composite กัน composite เจอสูงกับสูงมาเจอกัน ใน red กับ blue มาเจอกัน red red กับ green นะครับ red กับ green มาเจอกัน red เนี่ย band 12 short wave green นี่ band 11พอเรา12 11 8A ใช่ไหมครับ ผสมกันก็จะกลายเป็นสีเหลือง สูงกับสูง ทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันจะกลายเป็นสีเหลือง จะเป็นเหลืองเข้มเหลืองอ่อนก็แล้วแต่นะครับว่าไอ้ตรงไอ้ค่าอันไหนที่มันสะท้อนได้มากกว่ากันก็แล้วแต่วัตถุนั้นๆวัตถุนั้นๆหมายความว่าพื้น นานะครับพื้น นาที่เก็บเกี่ยวแล้วมีดินอยู่ใช่ไหมครับมันก็สะท้อนได้สูงทั้งคู่ สะท้อนได้สูงทั้งคู่ ฉะนั้นมันจะออกเป็นสีเหลืองจะเป็นเหลืองเข้มเหลืองอ่อน เขียวขี้ม้าออกเขียวขี้ม้าก็จะมาโทนนี้แสดงว่าถ้าเขียวขี้ม้าเนี่ยแสดงว่า ตรงเนี้ยเยอะก็คือ band 11เนี่ยมีเยอะ มีค่าการสะท้อนที่เยอะนะครับ โอเค นี่คือ composite นะครับ composite แล้ว ถ้ามันเป็น สีตรงนี้นะครับสีน้ำเงิน ถ้าเป็นสีน้ำเงินก็แสดงว่าอะไร เป็น blue เนี่ย แสดงว่า 8A เนี่ยมีค่าการสะท้อนที่สูง 8A มีค่าการสะท้อนที่สูง ไอ้ 8A ที่สะท้อนสูงเนี่ย มันคือพืชพันธุ์นะครับ พืชพันธุ์ มันก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ถ้าว่าบอกว่าเราเห็นเป็นสีน้ำเงินอ่อนไปทางฟ้าก็แสดงว่ามันมีดินปนหรือเปล่า ดินปนหรือเปล่าเพราะว่า short wave เนี่ย นะครับซ้อนดินได้ดี เราลองดูนะครับ มาดูสภาพจริงว่าอันนี้โอเคถ้ามันไปออกแนวสีเหลืองๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือพื้นที่ เปิดโล่งใช่ไหมครับถ้าดูตรงเนี้ย ภาพสีผสมเท็จ นะครับแบบเราเน้น vegetation จะเป็นอย่างนี้ แต่เนี้ยเป็นภาพสีผสมจริง นะครับทางขวามือเนี่ยโอเคเราเห็นนะครับมีการสะท้อนที่สูง นะเราก็ต้องเข้าใจ การผสมสีก่อน นะครับแล้วทีนี้เราลองซูมเข้าไปบริเวณที่มันเป็นที่บอกว่าเขียวขี้ม้าเห็นไหมฮะ อันเนี้ย เราจะเห็นว่ามันเป็นแปลงอยู่แล้วก็มีการเก็บเกี่ยวละแล้วก็เหมือนกับว่า มันเป็น เหมือนกับ ดินมีความชื้นสูง หรือว่ามีการเผาอันนี้ก็ไม่แน่นะไม่แน่ใจ ดูตรงนี้อย่างเงี้ยสีมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับบริเวณนี้ เนี่ยเราเห็นถ้ามันเป็นสีอย่างเงี้ย อันเนี้ยดิน นะครับเป็นดิน มี การเผาไหม้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นสีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นสะท้อนสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า short wave ทั้ง2 band เนี่ย band 11 กับ band 12เนี่ยผสมกันอย่างเต็มที่เลย ก็จะกลายเป็นสีออกอุ่นเหลืองมาอย่างเงี้ยนะครับเหลืองสว่างเนี่ยแต่ถ้าเขียวขี้ม้าอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ย นะครับมันจะตรงกับทฤษฎี ในเรื่องของ NBR ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย นะ แสดงว่า ไอ้ short wave ทั้ง2 band ที่ใช้เนี่ยมันสะท้อนสูง โอเค นะครับเราก็ลองดูตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้เหมือนกับว่ามันมีการสะท้อนอยู่ อันนี้เขียวเข้มอันนี้เป็นดินนะครับดินการสะท้อน ตรงนี้เป็นน้ำเห็นไหมครับน้ำ ผสมอย่างเงี้ยน้ำตรงนี้เป็นสีดำเลย นะครับ นะครับเราก็ใช้หลักการเนี้ยนะครับในการจำแนก ทีนี้ นะครับในการจำแนก แล้วเราก็ต่อในเรื่องของ ตรงนี้นิดนึงนะครับที่อยากจะพูดถึงว่าที่บอกว่าการผสมสีผสมอะไรเงี้ย ครับพอเรา search เข้าไปบอกว่า band combination ของ Sentinel 2 พอ band combination ของ Sentinel 2 เนี่ย เราจะพบว่าที่เรากำลังใช้เนี่ย อันนี้ผมเอามาจาก GS Click แต่อีกอันนึงเป็นของ Geography GS ตรงนี้เนี่ยก็มีนะฮะ Atmospheric Penetration อันนี้คำชื่อของมันชื่อการ combination ของมัน ก็คือ red เนี่ยใช้ short wave green นี่ใช้ short wave อีกอันหนึ่งแล้วก็ 8A นะครับอันนี้เน้น ดิน ถ้าเราจะเน้นพืชพันธุ์เนี่ยเราเอา band 8 มาใส่ red มาใส่ในแม่สีสีแดงนะครับเราก็จะเห็นพืชพันธุ์ในหลายเฉดสีนะครับ อันนี้เป็น healthy vegetation false color infrared ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยนะครับเขาทำการเปรียบเทียบว่าถ้าเขาใช้ 12 11 8A เนี่ยเขาจะพบว่า บริเวณที่เป็นพื้นที่เกษตรเนี่ย มันจะ แสดงด้วยเป็นสีนี้ เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ แล้วส่วนดินเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวขี้มาตรงนี้นะครับขี้มา แต่ถ้าเขา ทำเนี่ยเอา short wave ไปใส่ red แล้วก็8เนี่ย ไปใส่ green แล้วก็ blue เนี่ย band 2เนี่ย นะครับไปใส่แม่สีที่ตรงกับมันนะครับเขาก็จะพบว่าการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นสี เขียวนะครับไล่สีเขียว เพราะว่า 8 เนี่ยเป็น vegetation band ที่เด่นในเรื่อง vegetation ใช่ไหมครับ โอเค ส่วนตัวนี้ นะครับเป็น GS Geography เราดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็พิมพ์ตามก็ได้นะครับ ถ้าสนใจ แล้วก็ Sentinel 2 Band Combination เหมือนกันนะครับ อันนี้มันมี information นิดนึงก็คือว่า Sentinel 2C กับ 2D เนี่ย ตอนนี้เราพูดถึง 2A ใช่ไหมครับ มี 2A แล้วก็ 2B ตอนณปัจจุบันนะครับ ที่ได้ใช้กันแล้วก็ที่ Open Sci Hub ที่ของ ESA ให้ดาวน์โหลดเนี่ยมี 2A กับ 2B แต่ทีเนี้ย 2C กับ 2D เนี่ยก็บอกว่าจะมีแผนที่จะปล่อยในปี 2020 และ 2021 ตามลำดับนะครับ เรายังไม่เห็นในระบบนะครับ ทีนี้การผสมของเขาผสมนะครับ natural color นะครับ band 4 3 2 นะครับ RGB ตามนี้เราจะได้ภาพนี้ ถ้า color infrared นะครับ เราต้องพืชพันธุ์เอามาใส่ band สีแดง band 8 มาใส่สีแดงนะครับ short wave infrared 2 ถ้าเน้น agriculture ก็ให้ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาให้เป็น agriculture เป็นสีเขียว สีเขียว เนี่ยอันนี้เน้น geology เน้นทางธรณีนะครับ นี่คือการผสมสี แล้วก็ถ้าจะทำ vegetation index เนี่ยอันนี้คือ NDVI นะครับ โอเค ถ้าจะหา moisture index เราใช้ตรงนี้นะครับ ก็ band 8A ลบ band 11 short wave หาความชื้นนะครับ moisture index เนี่ยจะ มีคุณสมบัติเด่นก็คือหาความเครียดของพืชต่อการขาดน้ำมีน้ำอะไรเงี้ยนะครับ โดยใช้ infrared แล้วทีนี้ ดัชนีเนี่ยนะครับพูดถึงดัชนีก็ไปต่อในเรื่องของ มันมีดัชนี index database ทางด้าน remote sensing อยู่นะครับ database for remote sensing index นะเพราะว่าเราจะใช้ NBIR ใช่ไหม NBR นะครับ NBR มาซูมซูมหน่อย normalize difference NIR เนี่ย normalize burn ratio นะครับก็ใช้ NIR กับ short wave short wave เนี่ยมี 2 ของอัน อันนี้เราจะใช้อันไหน เยอะ มันเยอะมากนะครับ ดัชนี ในทาง remote sensing เนี่ย เราลองลากมาสินะครับลองลากมา มันจะมีเป็นเว็บ database ที่เขารวบรวมเลยนะครับว่า โอเค ถ้าจะเรามีเซ็นเซอร์แต่ละเซ็นเซอร์เยอะมากเลยนะครับ ในโลกก็คือดาวเทียมนั่นเอง มี Aster เซนเซอร์บน Aster แต่บางอันมันจะมีเซ็นเซอร์รวมกันดาวเทียมดวงหนึ่งก็มีหลายเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยนะครับเอาคุณหนึ่งเช่นโอเค MODIS เนี่ยนะครับ MODIS เวลาเราหาค่า NBR เนี่ย NBR MODIS จะต้องใช้ band อะไรใช้ band ใช้สูตรยังไงใช้ band อะไรนะครับสูตรอะไร แล้วอย่าง Landsat 8 เนี่ยต้องใช้ Near Infrared Shortwave 2นะครับอันนี้เขาก็จะบอกให้นะครับว่าถ้าจะใช้อย่างเงี้ยใช้อะไรจะใช้ Sentinel ล่ะ Ctrl F แล้วก็ Sentinel 2A นะครับ Sentinel 2A เราจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็คือเนี่ยนะครับสูตรนี้โอเคเดี๋ยวเราลองดูว่าแล้วเรากด Sentinel 2 เข้าไปนะครับ Sentinel 2 เข้าไปก็จะมีว่า Sentinel 2 เนี่ยสามารถใช้ Index อะไรได้บ้างนะครับใช้ Index อะไรได้บ้างใช้ Index อะไรได้บ้าง band ที่ 9 เนี่ยก็คือ band 8A นะ band 8A band ที่ 8 ก็คือ band 8 นะครับ near infrared band 8A เนี่ยก็คืออะไรฮะ band 8A เห็นไหมฮะอันนี้คือ band number ของเขา1ถึง13 มี 13 band มีเลข 1 2 3 จนถึง 8 8 เนี่ย 8 มันมี 8A อีก 8A คืออะไรคือเป็นช่วงของ near infrared เป็นคลื่นสั้นนะครับช่วงคลื่นมันแคบนะครับคลื่นมันแคบ band มันแคบความกว้างของ band ไม่ band 8A นะครับตัวนี้อันเนี้ยจะเป็นสูตรหมดจะเป็น adjusted transform soil adjusted VI อะไรเงี้ย chlorophyll ตรงนี้มีให้เล่นหมด EPI Green Blue NDVI ของ Sentinel 2 เราจะต้องใช้ band อะไร band 9ลบ3บวก1หารด้วย9บวกวงเล็บ3บวก1นะครับ Green Red NDVI เยอะมากเลยถ้าเราจะเล่น แต่ละประเภทเนี่ยเราก็ต้องดูนะฮะโอ้มีหลาย index มากนะครับ แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันเราจะเอาเรื่องไหนก็คือเขามากรุ๊ปรวมอีกว่าการประยุกต์ใช้ เราจะประยุกต์ใช้ด้านการเกษตรเราคลิกเข้าไปแล้วก็จะพบว่า มันจะมีดัชนีที่จะใช้ให้เราเลือกนะครับ พืชพันธุ์ธรณีนะครับลอง ดูทางด้านการเกษตรคลิกเข้าไป การเกษตรพอคลิกเข้าไปการเกษตรเนี่ยก็จะมี index เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมีสูตรหลักของมัน ว่ามันจะต้องใช้สูตร บางทีบอกเป็นช่วงคลื่นเอาแล้วเราก็ไปเทียบช่วงคลื่นนาโนเมตรเนี่ย ตรงกับ band ที่เท่าไหร่ของเซ็นเซอร์ที่เราจะใช้ เราก็ใช้อันนั้น นะครับ มันจะเป็นสูตรบอกช่วงคลื่นเอานะครับช่วงคลื่นเท่านี้ถึงเท่านี้บวกกัน หาคลอโรฟิล หาไนโตรเจนอย่างเงี้ยได้หมด เซ็นเซอร์ไหนที่ใช้ได้บ้างเนี่ยเขาก็จะ list หมด นะครับแล้วก็มี reference ด้วยนะครับเขาไม่ได้สร้างมาลอยๆเขามี reference ว่าใครคนไหน ที่ เป็นคนประดิษฐ์คิดค้นดัชนีนั้นๆนะครับเราเข้าไปอ่านได้ก็จะมีเชิงวิทยาศาสตร์ที่เขาพิสูจว่าดัชนีที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันสามารถตรวจสิ่งที่เขาสนใจได้จริงๆนะ แล้วถ้าเราเข้าไปใน index database ตรงนี้ก็จะ query สามารถ query ได้นะครับ ตรงนี้เรากด what is database how to use อะไรพวกนี้ start อย่างเงี้ย อันนี้ตรง start นะ start dot day คือเยอรมันที่เยอรมัน query นะครับ index for selected sensor นะครับ เนี่ยจะมีหมดนะ โอเค แล้วก็แนะนำนะครับแนะนำไปละ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดู Spectral View นะครับดูในเรื่องของ Spectral View ก็คือตรงนี้นะครับกด Spectral View Spectrum View เนี่ยนะ แล้วเราก็จิ้มพินลงไปแล้วเราก็เปรียบเทียบแต่ละประเภทนะครับแต่ละประเภทของการใช้สิ่งปกคลุมดินเนี่ย เราต้องการ เปรียบเทียบกันว่า โอเคพื้นที่เปิดโล่งนะครับพื้นที่โล่งเนี่ยแล้วก็พื้นที่ที่เป็นพืชพันธุ์นะครับ มันมีค่าสเปกตรัมที่ต่างกันหรือว่าเหมือนกันยังไงนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ขอบคุณครับ